นี่คือคลิปวิดีโอที่รวบรวมสูตรการลดไขมันที่เร็วที่สุดเท่าที่คุณต้องการครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูนะครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผมมาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมได้รวบรวมเอาสูตรการลดไขมันที่เร็วที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้เอาไว้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมครับซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณทำทุกๆอย่างตามที่ผมได้ว่าไว้ในคลิปนี้คุณจะเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการลดไขมันได้เร็วที่สุดเท่าที่ร่างกายคุณจะไปได้นั่นเองครับผมซึ่งมีทั้งหมด5ข้อด้วยกันครับจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผมไปดูกัน
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2 ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2 ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2 ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ต้องบอกทุกๆคนก่อนนะครับว่าในคลิปวิดีโอนี้ครับผมนะครับได้รวบรวมสูตรเอาไว้แล้วใช่ไหมครับซึ่งคุณจำเป็นจะต้องทำทุกๆข้อตามที่ผมว่าเอาไว้ครับผมทำเพียงแค่ข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้นะครับต้องทำทุกๆข้อครับผมซึ่งข้อที่1นั่นก็คือเรื่องของการฝึกฮิตนั่นเองครับผมการฝึกฮิตนะครับจะช่วยทำให้เราสามารถเร่งการเผาผลาญให้กับร่างกายของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับผมผ่านกระบวนการที่ชื่อว่า EPOC นะครับ Excess Post Exercise Oxygen Consumption หรือ After Burn Effect นั่นเองครับซึ่งจะเป็นกระบวนการของการเผาผลาญไขมันที่สูงขึ้นหลังจากที่เราฝึก cardio ความเข้มข้นสูงในลักษณะนี้แล้วนั่นเองครับซึ่งสูตรการฝึกฮิตครับผมมีหลากหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง sprint การปั่นจักรยานเร็วๆหรือว่าเข้าคลาสพวก RPM ต่างๆเหล่านี้ครับจะช่วยทำให้คุณสามารถเร่งการเผาผลาญได้ครับผมโดยงานวิจัยของ Journal of Obesity ครับผมค้นพบว่ากลุ่มคนที่ฝึกฮิตเป็นประจำครับผมจะช่วยเกี่ยวเรื่องของการลดไขมันส่วนเกินได้เร็วกว่ากลุ่มคนที่ไม่ฝึกฮิตครับและอีกอย่างหนึ่งคือสำหรับการฝึกฮิตแล้วครับผมเราสามารถที่จะเผาแคลอรี่ได้มากกว่าการฝึก cardio แบบ steady state cardio คือการฝึก cardio แบบช้าๆเนี่ยนะครับได้มากกว่า 50% ถึงแม้ว่าคุณจะใช้เวลาในการฝึกที่น้อยกว่านั่นเองครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณฝึกฮิตแล้วนะครับผมผลลัพธ์ในเรื่องของการลดไขมันส่วนเกินของคุณก็จะเกิดขึ้นอย่างเร็วที่สุดเท่าที่ร่างกายของคุณจะทำได้นั่นเองครับมาในข้อที่2ครับนั่นคือการทานโปรตีนในมื้ออาหารให้มากขึ้นนั่นเองครับผมโดยในงานวิจัยของ American Journal Clinical of Nutrition ครับผมค้นพบว่าการทานโปรตีนในปริมาณที่สูงในช่วงมื้ออาหารของคุณครับจะช่วยทำให้ร่างกายของเราสามารถเผาผลาญได้เพิ่มสูงขึ้นผ่าน2กระบวนการหลักๆครับ1คือกระบวนการ TEF ครับผม Thermic Effect of Food ครับกับ2คือการทานโปรตีนในปริมาณสูงจะช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อให้กับเราและทำให้เราสามารถที่จะเผาไขมันได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาที่เราทานอาหารนะครับเราจำเป็นจะต้องทานพลังงานในค่า calorie deficit อยู่แล้วคือกินพลังงานในค่าลบเพื่อการลดน้ำหนักใช่ไหมครับแต่การที่เราดูปริมาณของโปรตีนในเรื่องของการทานอาหารของเราครับผมในที่นี้คือให้เอาน้ำหนักตัวของคุณเป็นกิโลกรัมนะครับผมคูณ 1.6 ถึงคูณ 2 ครับ จะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะได้รับโปรตีนที่มากเพียงพอสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็การลดน้ำหนักไปในเวลาเดียวกันครับ ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการลดไขมันให้เร็วมากขึ้น คุณควรต้องกินโปรตีนให้สูงมากเพียงพอนั่นเองครับ มาในข้อที่ 3 ที่คุณจะต้องทำครับ คือคุณจะต้องเล่น weight training ในรูปแบบของ compound exercise เป็นหลักครับผม นั่นคือการใช้ท่าทางในการฝึกที่ใช้ข้อต่อมากกว่า 1 ข้อต่อครับ ในที่นี้ก็คือการฝึก bench press squat deadlift หรือว่าดึงข้อต่างๆ เหล่านี้ครับผมจะช่วยทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เพิ่มมากขึ้นครับ และในงานวิจัยของ Journal Sports and Medicine ครับผมนะครับค้นพบว่าการฝึก compound exercise สามารถเร่งการเผาผลาญณขณะที่เราออกกำลังกายได้ และช่วยทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เพิ่มมากขึ้น และทำให้เรามีระบบเผาผลาญที่เร็วมากขึ้นในระยะยาวนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณต้องการลดไขมันให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ คุณควรยึดติดกับการฝึกแบบ compound exercise ไว้เป็นหลักครับโดยที่โปรแกรมการฝึกของคุณครับผมในแต่ละวันนะครับจำเป็นที่จะต้องมีการฝึกท่า compound เนี่ยหลักๆ อย่างน้อยที่สุดคือ 3 ท่านะครับผมเช่น ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเล่นกล้ามเนื้ออกใช่ไหมครับก็คือให้เล่นอกส่วนบน อกส่วนกลางและอกส่วนล่าง เนี่ยก็จะเป็นจำนวนของการฝึก compound exercise ที่เหมาะสมสำหรับคุณครับ และในวันถัดไปนะผมก็เล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่อีกครับ เป็นกล้ามเนื้อแผ่นหลังนะผมอยู่ที่ 3-4 ท่านะครับ อาจจะเป็นท่า pull down สัก 2 ท่า แล้วก็ท่าที่เป็นท่า row สัก 2 ท่า และในวันถัดไปก็เป็นการฝึก lower body ครับผม การฝึกก้น การฝึกขาพวกนี้ครับ โดยการฝึกของคุณครับผมนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการใช้ท่า compound exercise อย่างนี้เป็นหลักแล้วครับ คุณจะเจอพัฒนาการในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อที่เยอะมากๆ2เลยคือในแต่ละ session ที่คุณฝึก มันจะสามารถเผาแคลอรี่ได้เยอะมากๆ และ 3 คือคุณจะเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการลดไขมันของคุณได้อย่างต่อเนื่องในทุก ๆ สัปดาห์เลยนั่นเองครับ และมาในข้อที่ 4 ครับนั่นคือการนอนให้มากเพียงพอนั่นเองครับ ฟังดูมันเป็นเรื่องแบบง่ายๆง่ายๆนะครับ แต่จริงๆแล้วนะผมการนอนมีผลในเรื่องของการลดไขมันอย่างมากเลยครับ โดยในงานวิจัยของ Annals of Internal Medicine ครับค้นพบว่าการที่เรานอนได้มากเพียงพอครับผมควบคู่กับการออกกำลังกาย แล้วก็ควบคู่กับการควบคุมอาหารด้วยนะครับ จะทำให้เราสามารถลดไขมันได้เร็วกว่ากลุ่มคนที่นอนน้อยนะครับมากกว่าเท่าไหร่มากกว่าถึง 55%เลยทีเดียวครับ โดยที่งานวิจัยยังค้นพบว่าการที่เรานอนได้มากเพียงพอครับจะช่วยสร้างสมดุลของฮอร์โมนเกรลิน แล้วก็ฮอร์โมนเลปตินก็คือฮอร์โมนแห่งความอิ่ม แล้วก็ฮอร์โมนแห่งความหิวเนี่ยนะครับให้อยู่ในความสมดุลครับผมทำให้คุณไม่มีอาการโหย และไม่มีอาการหิวมากจนเกินไปในช่วงที่คุณอยู่ในโปรแกรมของการลดไขมันครับและอีกอย่างหนึ่งคือการนอนได้มากเพียงพอครับจะช่วยเกี่ยวเรื่องของการเพิ่มระดับของการสร้าง human growth hormone ในร่างกายของเรา ซึ่งตัวของ human growth hormone มีผลอย่างยิ่งต่อการลดไขมันในร่างกายของเราเช่นกันครับดังนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะผมก็นอนให้มันมากเพียงพอครับนอนมากแค่ไหนอยู่ที่วันละ 7-8 ชั่วโมงครับและถ้าเกิดว่าคุณทำได้นะครับให้นอนให้ตรงตามร่องของการหลั่งของฮอร์โมนของร่างกายของเราตาม circadian rhythm ครับผมนั่นคือนอนให้ได้ตอน 5 ทุ่มจนถึงตี 2นี่คือช่วงเวลาที่คุณควรหลับสนิทแล้วครับผมทำให้คุณสามารถที่จะ เผาผลาญไขมันได้เยอะมากขึ้นจากการที่ร่างกายมีตัวของ Human Growth Hormone ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับและมาในข้อที่ 5 ครับผมข้อสุดท้ายครับซึ่งสำคัญมากๆครับนั่นคือการจำกัดเวลาในการทานอาหารของเราครับในที่นี้เนี่ยนะครับอาจจะเป็นการทำ IF ก็ได้นะครับผมในรูปแบบ 16/8 ก็ได้ หรือว่าเราจะแบ่งเป็น 3 square meal คือกิน 3 มื้อจริง ๆ ก็ได้ หรือว่าจะทำ IF แบบ 12 ต่อ 12 คือกิน 12 ชั่วโมง แล้วก็พักการกิน 12 ชั่วโมงก็ได้ครับ อย่างไรก็ได้ครับผมที่ทำให้คุณมีชั่วโมงในการกินที่จำกัดครับ ซึ่งจะช่วยทำให้คุณเนี่ยนะครับผมสามารถควบคุมแคลอรี่ในการกินในแต่ละวันได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่คือข้อที่1ครับ2คือเรื่องของการปรับในส่วนของพฤติกรรมการกินให้มันชัดเจนมากขึ้น คุณจะกินเป็นมื้ออาหารนะผมหรือคุณจะกินเป็นเวลาที่ชัดเจนครับผมกิน 8 ชั่วโมงหรือว่ากิน 12 ชั่วโมง ก็สามารถทำได้ครับ โดยในงานวิจัยของ Cell Metabolism ครับผมค้นพบว่ากลุ่มคนที่มีการจำกัดเวลาในการกินอาหารครับผมจะมีผลในเรื่องของการลดน้ำหนัก แล้วก็ลดไขมันส่วนเกินได้ดีกว่ากลุ่มคนที่กินแบบปล่อยจอยก็คือกินแบบมื้อไหนก็ได้ตามใจปาก ถึงแม้ว่าทั้งคู่นะผมทั้งสองกลุ่มจะนับพลังงานเหมือนเหมือนกันหรือเท่าๆกันนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าวันนี้คุณรู้ตัวแล้วว่าคุณกินอาหารแบบสเปะสปะไปมาครับให้คุณลองจำกัดเวลาในการทานอาหารดูครับผมครับจะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะควบคุมแคลอรี่ในการกินแต่ละวันได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าคุณลองทำ IF ดูนะครับผมคุณจะเจอว่าคุณสามารถที่จะลดไขมันได้เร็วมากขึ้นในเรื่องของการส่งเสริมในการหลั่งของฮอร์โมนหลาย ๆ ตัวครับจะช่วยส่งเสริมให้คุณสามารถลดไขมันส่วนเกินได้เร็วมากขึ้นนั่นเองครับผมและทุก ๆ อย่างเหล่านี้ครับผมทั้ง 5 ข้อนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณเอามาประกอบควบรวมกันทั้งหมด และกลายเป็นโปรแกรมการลดไขมันส่วนเกินของคุณครับผมคุณจะพบเลยว่าการลดไขมันของคุณจะเกิดขึ้นได้รวดเร็ว และก็ต่อเนื่องอย่างที่ใจคุณต้องการนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมทุกๆอย่างนี้จะต้องทำอย่างสม่ำเสมอ และใช้เวลาที่นานมากพอครับที่จะทำให้คุณสามารถเห็นผลที่จริงจังและเป็นรูปธรรมได้ครับผมอย่างไรก็ตามครับบอกกันหมดสักขนาดนี้แล้ว ถ้าว่ากดติดตามโค้ชโบแนนสักหน่อยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชโบแนนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอทุกๆวันครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ